สังโยชน์เนี่ยมี10ที่ผูกสัตว์ให้ติด อยู่ในภพในสังสารวัฏเนี่ย นะสักกายทิฏฐิวิจิกิจฉาสีลัพพตปรามาสกามราคะพยาบาท รูปราคะอรูปราคะมานะอุทธัจจะอวิชชา10อย่างเนี่ย นะมันทำให้เราเนี่ยออกจากสังสารวัฏ การเวียนเกิดเวียนตายนี้ไม่ได้5เบื้องต่ำ5เบื้องสูง นะรวมเป็น10ดังนั้นความสำคัญอยู่ที่ข้อที่1สักกายทิฏฐิ สักกายะแปลว่าความยึดถือว่าเป็นตัวตน ทิฏฐิคือความเห็น วันนี้ปุถุชนเราทั้งหลายเนี่ย กำลังยึดติดว่ารูปนี้เป็นเรา ตาเป็นของเราหูเป็นของเราจมูกลิ้นกายใจเป็นของเรา แต่พระผู้มีพระภาคบอกว่าตาไม่ใช่ของเธอเธอจงละมันเสีย